ครับท่านผู้ชมฮะเชิญได้เลยนะครับว่ากันต่อก็มาดูที่อยุธยาอย่างที่บอกไปนะครับ คุณลุงทวีวงศนอายุ 72 เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลมหาพรหมอำเภอบางบาลอยุธยา คุณตาทวีหรือคุณลุงทวีเนี่ยเก็บศพ คุณป้าสมควรวงศนอายุ 65 ปีภรรยาที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกันในหมู่บ้านเมื่อ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ เดี๋ยวถามคำถามก่อนน้องไบร์ทพี่ลืมอีกแล้ว
เป็นคำถามเสื้อแฟนข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ปี 11 นะคะ ถามว่ารายการนำเสนอข่าวพลเมืองดี 2 ข่าวเกิดขึ้นที่จังหวัดไหนนะคะ ก็คือ 2 จังหวัด 5 ท่านเบอร์ขึ้นหน้าจอค่ะ
เสื้อตัวนี้แหละครับตัวชมฮะ5 ท่านนะฮะแล้วกลับมาว่ากันต่อ
ค่ะ
ภรรยาคือคุณป้าสมควรวงศนอายุ 65 ของคุณลุงทวีเนี่ยเสียชีวิตเมื่อ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารถมอเตอร์ไซค์ชนกัน หลังตั้งศพบำเพ็ญกุศลเรียบร้อยแล้วคุณลุงก็ไม่ยอมเผา กลับไปซื้อโลงเย็นมาในราคา 24,000 บรรจุร่างไร้วิญญาณของภรรยาไว้ในบ้านทรงไทยโบราณหลังใหญ่ของตัวเองอยู่ที่บางบาน เกินกว่า 100 วันแล้วนะฮะทุกวันเนี่ยคุณลุงทวีจะเอาอาหารคาวหวานที่ภรรยาชอบ ปรุงอาหารใหม่ทุกวันไม่ขาดสายเลย ที่สำคัญ ไปซื้อเครื่องเสียงติดรอบทิศทางมาเปิดให้ภรรยาฟังคลายเหงาด้วย คุณลุงทวีว่ายังไง
คุณลุงบอกว่าเหตุที่ต้องเก็บศพภรรยาเอาไว้ในบ้านแล้วไม่ยอมเผาเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเต็มไปด้วยความคิดถึงแล้วก็ความรักภรรยาค่ะคือประทับใจในตัวคุณป้าสมควรมากตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยรักกันมากไปไหนก็ไปด้วยกันไม่เคยห่างแล้วก็ชอบฟังเพลงรักแท้ของคุณชรินทร์นันทนาครเป็นชีวิตจิตใจก็เลยต้องเอาเครื่องเสียงมาเปิดให้ฟังทุกวันค่ะ
นี่ฮะ ฟังเสียงคุณลุงนิดนึงก่อนนะฮะ
ค่ะ
มันคิดถึงเขาด้วย
ฮะ
คิดถึงเขา
ทำไมอ่ะ
ก็เรา อยู่ด้วยกันรักกันด้วยกันมาหนักไป ก็ยังนึกถึงว่าเขาชวนถ่ายรูป เผื่อไปไกลไปจะได้มีลูกศิษย์เขาแล้วบอกว่า ขึ้นวันใหม่นะเขาจะปลุกขึ้นผมมากราบ และขอโทษผม
ทุกปีเลยครับ
ทุกปีเลยครับ ปีใหม่วันสงกรานต์เนี่ยวันปีใหม่วันสงกรานต์เนี่ย
ไป
หกเนี่ยขึ้นวันใหม่เนี่ยเวลาใหม่เนี่ยเขาจะปลุกขึ้นมาแล้วกราบขออาภัยถ้า เขาผิดพลั้งประการใดเนี่ยเขาก็ขออภัยให้ด้วย ที่บางทีอาจผิดพลาดถึงว่าอะไรให้เสียหายอย่างเงี้ย
คนเดียวไม่คิด
ก็ด้วยความรักเขาก็เลยเก็บไว้
อืม
เก็บไว้บูชาและก็ทำบุญส่วนกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้อาจจะทำหน้าที่เช้าเขามีกินอะไรเงี้ยนะ
เขาชอบอะไรก็จัดไว้ให้
นั่นเนี่ยถ้าทำอะไรจัดแจงให้ทุกวันเนี่ย
ต้องคิดยังไงกันก็ให้สามารถอยู่ได้ ไม่ทะเลาะกันไม่อะไร
ก็ต้อง อ๋อให้ขัดคอกันก็มีเล็กๆน้อยๆมีปกติเขาว่าก็มีขัดคอกันเล็กๆน้อยๆก็ขัดคอแล้วก็ทำกันไปต่างคนต่างทำชีวิตเพราะว่า เรื่องของชีวิตเนี่ยมันความคิดอาจจะไม่ตรงกัน บางทีอีกคนหนึ่งไปอย่างคนไปอย่างที่เราก็ต้องทำให้อยู่ตัวปรับตัวให้อยู่กันให้ได้กัน เพื่อเป็นความสุขของเราเราก็อยู่กันได้ก็อยู่ต่างคนต่างทะเลาะกันเนี่ยแต่ไปไหนมองกันไปทางไหนเนี่ยเขาจะมองคิดถึงกันอยู่เลย
นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะ คือคุณลุงบอกนะฮะรักแท้ไม่ยอมเผาเนี่ยเกิดขึ้นก็เพราะว่า ทุกครั้งเมื่อถึงวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยเนี่ยน้องไบรท์
พอเริ่มเข้าวันปีใหม่ตอนเที่ยงคืนเนี่ยค่ะคุณป้าจะปลุกคุณลุงขึ้นมาจากที่นอนแล้วก็ก้มลงกราบแล้วก็พูดว่าขอโทษในสิ่งที่ได้ล่วงเกินอะไรไปขอให้ให้อภัยในวันขึ้นปีใหม่นี้ด้วยทำแบบนี้ทุกปีทุกครั้งเมื่อถึงวันสงกรานต์ค่ะ
ท่านี้ ประเด็นมันเกิดขึ้นเล็กน้อยเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะตรงที่ว่ายังไงน้องไบรท์
คือตอนที่นักข่าวของเราเนี่ยพูดคุยกับคุณลุงแล้วคุณลุงบอกว่าคุณป้าชอบฟังเพลงรักแท้ของคุณชรินทร์ นันทนาครใช่ไหมคะก็เลยเหมือน
ก็เลยไปซื้อเครื่องเสียงมาเนี่ย
แล้วนักข่าวของเราก็ชักชวนคุณลุงว่าให้คุณลุงช่วยร้องเพลงหน่อยปรากฏว่าคุณลุงยังไม่ทันจะอ้าปากร้องเลยเสียงเพลงเนี่ยมันดังขึ้นมาค่ะ ทุกคนก็เลยพากันมองไปทางเครื่องเสียงมองดูก็ไม่มีใครมาควบคุมอะไรนะตรงนั้นเลยไม่รู้ว่าเพลงมันดังขึ้นมาได้ยังไง
ฟังดูหน่อยฮะ
เขาจะแนะนำบอกแต่ร้องเพลงชลินให้ฟังหน่อยผมก็ร้องเขาฟัง
แล้วร้องได้ไหมครับ
ได้ผมร้องได้แต่
ลองร้องให้ฟังสักท่อนนิดนึงนิดนึงแม่อยากฟังนิดนะที่ร้อง
ไม่ได้ มันก็มีอะไรขอ
อ้าว
นี่ไง เร่งให้แล้ว เมื่อกี้หยุดไป
ใครเร่ง
เร่งให้แล้ว เร่งนี่
ใครเร่ง
มันดัง
ฮะ
เร่งเอง
จริงป่ะ
จริง อ้าว
ฮะลุงใครเร่งกับลุง
แล้วก็ผมก็อยู่นี่
ฮะ
นี่ก็อยู่
จริงลุงผมนี่ขนลุกเลยเนี่ย นี่ดูถ่ายผมเนี่ยถ่ายขนผมนี่ไอ้บอยถ่ายสิ
หน้า
นี่จริงป่ะเนี่ย
จริงจริงจริงไม่มีใครอยู่
ลุงใครเร่งเนี่ยถามจริงเนี่ย
มันนั่งของมันเองแล้วมันก็ผมเปิดแล้วก็อยู่ก็ฟังคุยกันอยู่เนี่ย ผมกลางวันนะครับผมจะมาผมรู้ว่าเขาชอบเพลงของชลินผมก็เลยเปิดเพลง
ลุงถามจริงนะเนี่ย เพลงดังเองเหรอลุง
ก็มันดังขึ้นเองอ่ะผมเปิดไว้ตั้งแต่ทีแรกอ่ะเขาบอกว่า
นี่ไง ที่จะถามว่าเนี่ย เห็นไหม
ผมเปิดตั้งแต่ก่อนเขามาแล้วผมเปิด
ลุงโห
ผมนัดกับป้าไว้
ลุงรักป้าขนาดไหนถามจริงเนี่ย
ผมนัดกับป้า
ฮะ
ก็รักกันมากอะสิก็รักกันไม่รู้จะบอกไงก็
นี่บอกเลยครับ
เหรอ
ความรัก
จุดไหนทำให้ลุงประทับใจป้าครับ
ฮะ
ที่ลุงประทับใจป้าครับ
เขาก็เคยว่าแบบที่มีประทับใจอยู่ทีนะ เรื่องที่เขา เวลา วันของปีใหม่ของวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่เนี่ย เรานอนหลับๆอยู่เนี่ย
ลุง
จะ
เสียงเพลงอะลุงพาไปดูหน่อยฮะเสียงเพลงอะลุง ดังดังเองจริง ลุง
ก็
ฮะลุง
เราก็นั่งกันอยู่เนี่ยเขาก็นั่งกันอยู่
ฮะ เบาแล้วแล้วไม่เบาลุง
เราก็นั่งกันอยู่เนี่ย
เขาบอกจะไปดูอยู่
เบา
เขาบอกจะ
ลุงยังไงลุง
เบาเลยนะเบาเองแล้ว
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ นี่คือชุดเครื่องเสียงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ชุดเครื่องเสียงของคุณลุง
มีใครไปแอบอยู่แถวนั้นหรือเปล่า
<laughs>
จู่ๆก็เล่นขึ้นมา หรือ